แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
พวกเราแซ่บพลา
แซ่บพา
พา
ซ่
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 า
า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
วันนี้ก็เป็นเครื่องหม้ออบลมร้อนเหมือนเดิมเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
ใครอยากได้เนี่ยอย่าลืมสแกน QR Code เข้ามาค่ะ
ครับผม
ส่วนวันนี้ค่ะเอาบุชก่อน
อืม
คิดว่าวันนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวไหน
เอาไปญี่ปุ่นแล้วกันนะ
เอาไม่ใช่แล้ววันนี้ไปแอวเจ้า
ฮะ
ไปแอลเจ้า
ไปแอวกาด
อ๋อ
เออ
พาเราไปลำปาง
อ๋อนึกว่าเขากลับไปบ้านเกิดเขาอีกแล้วญี่ปุ่นเอาไม่ใช่นะ
อ๋อขึ้นเหนือ
ญี่ปุ่นเนี่ยไปบ่อยจริงเนาะ
เอาไปบ่อยจริงไปบ่อยจริงเออ
พักบ้างก็ดีเหมือนกันเนี่ย
ถูกต้อง
เออ
อิจฉาตาร้อนหมดแล้วนะ
<chuckles> ครับผม
แต่วันนี้เวลาเราพูดถึงการดูหนังเนาะ
ค่ะ
อืม
เราต้องกินอะไร
โอ้โฮป๊อปคอร์นน่ะสิคุณแพม
ป๊อปคอร์นค่ะแต่ป๊
อืม
อืม
อปคอร์นเจ้านี้เขาบอกว่าเป็นป๊อปคอร์นที่กินแล้วไม่รู้สึกผิด
ยังไง
ยังไง
อุ๊ยมันเพื่อสุขภาพไง
ฮะ
อืม
ก็เลยรู้สึกไม่ผิด
อ๋อเหรอ
กินแล้วอร่อยด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารู้สึกไม่ผิดจะเป็นยังไง
อ๋อ
ค่ะส่วนวันนี้ค่ะพูดถึงข้าวเนาะข้าวประเทศไทยเราเนี่ยบอกเลยว่าเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกแล้ว
อืม
อืม
โอ้โฮ
แต่ถ้าพูดถึงข้าวที่เม็ดเรียวสวยแล้วหอมมากจริงๆอ่ะคือข้าวอะไร
โอ้ข้าวเหนียวไหม
ไม่ใช่
ข้าวหอมมะลิ
ต้องข้าวหอมมะลิเนาะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะจะชวนคุณผู้ชมไปเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกเทศกาลนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปแซ่บกันเลยค่ะ
อืม
ไทยแซ่บ 1 ปีมีครั้งเดียวกับงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ 23 งานเดียวที่รวบรวมข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ สินค้า GI ของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่โด่งดังทั่วไทยแถมดังไกลไปทั่วโลก มาให้คุณเลือกช็อปแบบจุใจตลอด 3 วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคมนี้ ที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับข้าว การออกร้านจำหน่ายข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ มีผ้าทอสวยๆ ชุดสวยๆ และสินค้าเกษตรอื่นๆ อีกมากมาย แถมงานนี้ยังจะได้ชมพิธีบวงสรวงแม่โพสพ การประกวดธิดาข้าวหอมมะลิโลก และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานอีกด้วย ไปรู้จักกับงานนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านรองขาอยากให้ท่านรองเล่าถึงที่มาในการจัดงานครั้งนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับสำหรับงานวันข้าวหอมมะลิโลกจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ ก็ขอเรียนว่าจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 23 แล้วนะครับ
อืม
อืม
ความสำคัญของการมีงานครั้งนี้ก็คือว่า ในพื้นที่ภาคอีสานในตอนกลางเนี่ยนะครับ จะมีจังหวัดที่เป็นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นพื้นที่กว้างเลย
อืม
แล้วก็มีความเหมาะสมกับการปลูกข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
ครับ
นะก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม ศรีสะเกษ
อืม
สุรินทร์ รวมถึงยโสธรด้วย 5 จังหวัด
ค่ะ
นี่
พื้นที่มากถึงประมาณ 2 ล้านกว่าไร่นะครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แล้วก็มีข้าวหอมมะลิที่เรียกว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่มี GI ของทุ่งกุลาร้องไห้
ค่ะ
นี
ก็เลย่มีการจัดงานเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนชาวนาได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
อ
ท่านรองครับ ไฮืไลท์ในงานนี่มีอะไรบ้างครับ
ม
ครับสำหรับไฮไลท์ในงานเนี่ยนะครับ เราให้คอนเซปต์ของงานในปีนี้นะครับว่า ตามกลิ่นหอม เรียวยาวขาวนุ่ม
อืม
อืม
ข้าวของแผ่นดินถิ่นทุ่งกุลา ข้าวหอมมะลิโลกนะครับ
นี
นั่นก็คือว่า
่
เราจะ มีไฮไลท์ตรงที่ทั้งงานที่เป็นกิจกรรมตั้งแต่ต้นทางนะครับการ
ครับ
ค่ะ
ผลิตกลางทางการแปรรูปแล้วก็ปลายทางการจัดจำหน่ายการตลาดอะไรต่างๆ
อื ม
ครบถ้วนทุก
อืม ตก
รายการทุกวงจรนะครับ
นี่ถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นให้เราเลยครับท่านรองครับ
นี่
เรื่องของข้าว เน้นๆเลย วันนี้เป็นข้าวอะไรมาครับวันนี้
ครับสำหรับข้าวที่นำมาโชว์ให้กับผู้ชมตรงนี้กับน้องๆทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นข้าวหอมมะลิ พันธุ์ของทุ่งกุลานะครับเรียกว่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้
อืม
อืม
พันธุ์ดอกมะลิ105ครับซึ่งมีการพัฒนาพันธุ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยหน่วยงานทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ทางกระทรวงอวเนี่ยครับร่วมกันวิจัยมาแล้วที่
ค่ะ
อืม
เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี ที่แปรรูปแล้วนะครับ
ครับผม
ค่ะ
มาเป็นข้าวถุงขนาด
5 กิโลหรือเปล่าครับ
1 กิโล 5กิโล
ตรงนี้5 กิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
เออ
ทั้งละ
ราคาเป็นยังไงบ้างอะคะท่านรองคะ
ตรงนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่190 บาทขึ้นไป
5 กิโล
5 กิโล
ครับ
190เองอะ
ครับ เป็น
โอ้ แล้วถ้าเป็นโลแบบซื้อแบบเป็นห่อโลเดียวอะครับ
โลเดียวนี่ก็ประมาณ40 บาท
40 บาท
โอ้โฮราคาดีมากเลย
ครับ ก็ถือว่า กึ่งๆเกษตรกรผลิตเองจำหน่ายเองด้วยอะไรด้วยครับ
ครับ
แทบจะไม่ผ่านไม่มีคนกลางอะเพราะ
ครับ
เออ
ฉะนั้นก็เลยได้ราคาดีแบบนี้
ครับครับ
นี่ อันนี้คือเป็นข้าวหอมมะลิถูกไหมครับ
อืม
ถูกครับ
แล้วถ้ามาเป็นมีข้าวอย่างอื่นด้วยไหมครับท่านรอง
ในการปลูกข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับเราก็จะมีการแปรรูปในหลายพันธุ์ด้วยกันนะ
อืม
ค่ะ
ครับที่เห็นด้านล่างนั้นมีทั้งที่เป็นข้าวขาวเกรดพรีเมียมนะครับเกรดธรรมดานะครับ
ครับ
ค่ะ
มีข้าวหอมนิลนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นข้าว
อืม
อ่า
ข้าวกล้องไหมครับ
ข้าวกล้องก็มีนะครับ
อื
เออข้าวกล้อง
ม
แล้วก็ข้าวเขียว
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมครับคือต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยราคาเท่าไรล่ะครับท่านรอง
ครับ โอ้ราคาไม่แพงครับพอๆกับข้าวถุงเนี่ยแหละประมาณ
นี่
40-50 บาท
โอ
นี
ก็สามารถสั่งมา
่
้ราคาดีมีประโยชน์
รับประทานได้แล้ว ครับ
ใช่แต่ท่านรองผมติดใจนิดหนึ่งอันนี้คือข้าวอะไรครับทำไมสีไม่เหมือนข้าวชนิดอื่นๆเลย
สีเขียว
ที่มีความเขียวหน่อยๆ
สีออกเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเขียวมรกต
เออ
ซึ่งเป็นการเก็บเกี่ยวในระหว่างที่ข้าวเพิ่งจะออกรวงแล้วก็ยังไม่แก่จัด
อ้อ อันนี้คือสีธรรมชาติของเขาเลยเหรอคะ
ครับสีธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเอาไปทำอะไรกันครับท่านรองคือหุงทานไหมหรือยังไงครับ
ก็ความพิเศษ ก็หุงทานก็ได้แต่ก็จะเอาไปแปรรูปเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเช่นเป็น
ข้าวเม่าอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ข้าวเม่า
ข้าวเม่าอะฮะ
อาเรา
ครับ
อ๋อ
คุ้นเคยกันแหละถ้าพอเป็นสีนี้เนาะ
ก็จะนุ่มนวลหอมอร่อยครับ
อืต้องบอกว่าราคาน่าสนใจมากเลยแต่พอมาแปรรูปนำข้าวมาแปรรูปเป็น
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิแบบน้ำอันนี้
น้ำ
ครับ
อืม
คืออะไรครับท่านรอง
อันนี้ก็มาจากจมูกข้าวหอมมะลินะครับเอามากลั่นเป็นน้ำนะครับ
อืม ครับ
เป็นน้ำข้าวหอมมะลิซึ่งมีความหอมนุ่มนวลนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยมีวิตามิน
อ๋อ มีวิตามินด้วยมี
ครับ
GABA ด้วย
อืม
ครับ
เพราะมาจากจมูกข้าวก็จะมีความแบบบำรุงสมองได้อะไรอย่างงี้เนาะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หอม
ซึ่งน้ำก็เป็นสีใสแบบนี้เลยขวดเท่าไรครับท่านรอง
ตรงนี้นี่ราคาก็ไม่แพงเช่นเดียวกันครับประมาณ35บาท
35 บาทเดี๋ยวให้พี่
ครับ ครับ
นี่
ฝนบอกรสชาติเราหน่อยว่ามันเป็นยังไงครับ
ไม่ได้แบบจืดๆไม่ได้เหมือนน้ำไม่ได้เป็นน้ำซาวข้าวอย่างที่หลายคนคิดนะ
ครับ
อืม
มันเป็นน้ำที่มีรสชาติหวานเบาๆค่ะ
ครับ
เออ
แต่ที่สำคัญคือได้กลิ่นหอมตั้งแต่ยังไม่ได้ดูดเข้าปากเลยเป็น
ครับ
โอ้
กลิ่นหอมเหมือนแบบข้าวสุกข้าวเพิ่งหุงสุกอะ
อุ๊ย
ครับ
หอมชื่นใจแบบนั้น
มาในรูปแบบของเครื่องดื่มน่าสนใจนะ
แต่มีประโยชน์ไงเพราะมาจากจมูกข้าวเนาะ
เออ รวมถึงอีกหนึ่งอย่างเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่มาในรูปแบบของน้ำข้าวเหมือนกัน
ครับเป็นน้ำข้าวเหมือนกันแต่ก็จะออก
อืม
เออ
สีแนวๆของไรซ์เบอร์รี่นะครับมีคุณประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อา
อ๋อโอเค
ราคาก็ใกล้เคียงกันครับ
อัน
เท่าไรครับ20บาทใช่ไหมครับ
20 บาทครับ
ไม่แพงเลย
20บาท
ครับ
แล้วเห็นว่านำข้าวเนี่ยมาทำเป็นแป้งเพื่อเอาไปทำเป็นเบเกอรีทำต่างๆได้ด้านล่างนี้มีอะไรบ้างครับท่านรองครับ
ครับ ครับก็ขออนุญาตเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้
ค่ะ
อา
เป็นแป้งข้าวเจ้าซึ่งมาจากข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาของเราเนี่ยนะครับแปรรูปเป็นแป้งแล้วก็นำไปสู่การผลิตเป็น
อา ค่ะ ขนม
ขนมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบเกอืรี่บ
อ ม ค่ะ
ราวนี่เดี๋ยวนี้มีพิซซ่าที่ทำจากแป้งข้าวหอมมะลิ
ว้า
ทุ่งกุลาด้วยนะครับ
วโอ้เป็นยังไงบ้างคุณป๊อปปี้
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อืม คือมันจะนุ่มฟูกว่าปกติ
อ้าวเหรอ
คือกัดเข้าไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยแต่มันให้ความละมุนลิ้นให้ความหอมหวานซึ่งมีกลิ่นความหอมของชนิดข้าวนี่แหละ
อา อา อา
เฮ้ยกินแล้วมันได้อีก texture หนึ่ง
เพราะว่าข้าวหอมมะลิเขาจะนุ่มอยู่แล้วไงความเป็นข้าวหอมมะลิอะเนาะพอมาเป็นแป้งนี่ก็น่าจะแบบ
อืม เพลิดเพลินดีผมว่า น่าสนใจ
อาแล้วก็มีแปรรูปมาเป็นแบบ skincare ด้วยมี
อืม
ครับครับ
อะไรบ้างคะท่านรองคะ
ก็มีตั้งแต่แชมพูนะครับสบู่เหลว มีโลชั่นทาผิวมีสครับ
อืม
อืม
เพื่อบำรุงผิวตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มาจากจมูกข้าวหอมมะลิเช่นเดียวกัน
อ
ครับ
นะครับก็จะมีความหอมนอกจากคุณประโยชน์ในเรื่องของการดูแลผิวพรรณแล้วเนี่ย
า
ครับ
จะมีกลิ่นหอมอบอวลเหมือนกับเรา เราอาบน้ำหรือว่าทาผิวอยู่ในทุ่ง
กุลาร้องไ
ข้าวหอมมะลิ
โอ้โฮ feeling แบบนี้เลยจินตนาการถึงได้เลยนะค
ห้นี่
<laughs> ครับ
รับรวมถึงผ้า
ค่ะ
ครับ
นี่วันนี้นำผ้าอะไรมาครับ
ครับผ้านี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ชาวร้อยเอ็ดและก็ชาวในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ได้มีการผลิตกันมายาวนานนะส่วน
ครับ
ค่ะ
ร้อยเอ็ดเองเนี่ยเรียกว่าผ้าลายสาเกตเนี่ยที่เราเห็น
อ๋อผ้าลายสา
อัตลักษณ์ใช่ไหมครับ
ครับที่มันนำตัดแปรรูปเนี่ยนะครับ
เกต ค่ะเหมือนว่าที่วันนี้ท่านรองใส่มา
ใช่ครับใช่ครับ
อาสวยเลยแล้วเออล่ะ
ราคาเท่าไรเหรอครับท่านรองครับ
ราคาเนี่ยถ้าเป็นผ้าไหมเนี่ยนะครับก็จะเริ่มที่3,500
ค่ะ
อืม
แล้วตามความยากง่ายของการทอนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สีธรรมชาติก็จะราคาสูงขึ้น
อ
นะครับ
อืม
ามีผ้าฝ้ายด้วยเผื่อใครสนใจเนาะราคาดีเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
เอางี้เลยครับท่านรองให้เชิญชวนหน่อยครับทำไมเราต้องไปงานนี้
ในงานนี้นะครับก็จะพยายามที่จะ ส่งเสริมให้ความรู้กับเกษตรกรนะงานในเชิงวิชาการ
ครับ
ค่ะ
ก็มีนะครับทางมหาวิทยาลัยต่างๆก็ไปช่วยกัน
มาร่วมกันด้วยซึ่งจัดตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่13ธันวานี้ใช่ไหมครับไปเที่ยวกันได้เลยขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ชอบกินป๊อปคอร์นแต่บอกเลยว่าเจ้านี้อร่อยแบบไม่รู้สึกผิดแล้วเดี๋ยวตามพี่บุชค่ะไปแอ่วกาดที่ลำปางกันตอนนี้พักกันนิดเดียวค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้ใครชอบกินป๊อปคอร์นแต่ว่าอยากกินป๊อปคอร์นแบบอร่อยแล้วไม่รู้สึกผิดอะ
อื ม อุ๊ย
ต้องร้านโฮกิโฮกิป๊อปคอร์นเพื่อสุขภาพจ้า
ค่ะ ยังไงคะ
เพื่อสุขภาพยังไงคือเขาไม่ใช้น้ำมันพืชเลย
อ๋อ
ปกติเวลาทำป๊อปคอร์นน่ะน้ำมันพืชจะอมอยู่ใน ตัวป๊อปคอร์นเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะมีความหนักไงกินแล้วมันก็โอ้รู้สึกผิดแล้วแหละแต่ว่าร้านนี้ค่ะบอกเลยว่าแม้แต่น้ำตาลเขายังใช้เป็นน้ำตาลช่อมะพร้าวเลย
ในตัวป๊อปคอร์น อืม โอ้
100%ด้วยนะ
อืม
ทีนี้มาดูรสที่ขายดีกันบ้าง
ค่ะ
มีทั้งหมด3รสด้วยกันจริงๆขายดีหมดแหละ
อืม
รสนี้เลยรสชีส
อ๋อ
เป็นชีสที่นำเข้าจากออสเตรเลียด้วยนะคะแล้วเคลือบมาให้แบบว่าพอดีพอดี
อา
มันจะมีความเค็มๆหวานๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอร่อยจริงๆรสนี้
อา
แล้วก็รสต่อมาอันนี้อยากให้พี่ฝนลองชิมดูด้วย
ได้ค่ะ
เป็นรสคาราเมล
นี่อะ
เป็นรสคาราเมลที่แบบว่ามีความหอมจากนมฮอกไกโดด้วยนะ
อืม
อ๋อแล้วมันแบบกรอบ เป็นไงพี่ฝน
อืม
ลองชิมดูก่อนลองชิมดู
อื้อฮือ
ของเขาอะบอกเลยไม่ได้หวานแบบว่าหวานจนแสบคอด้วยนะ แล้วเป็นความหวานที่กินได้เรื่อยๆ
หอมนมฮอกไกโดจริง
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้หวานมาก แล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โฮคาราเมลมันเคลือบเสียจนเรารู้สึกผิดอะ
เอ อ นั่นแหละ
แต่ว่าชอบที่มันมีอะไรข้างในด้วยเนาะ
มีถั่วไง มีถั่ว
อ๋อ
3 ชนิดเลยนะคะ จะมีทั้งถั่วอัลมอนด์นะคะ ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีเป็นแมคคาเดเมียด้วย
อืม
แล้วก็อีกรสหนึ่งเนี่ยก็น่ากินเหมือนกัน
อา
เป็นรสช็อกโกแลตนะคะเป็นดาร์กช็อกโกแลตด้วย
โอ้น่ากิน
ทีนี้โปรโมชั่นค่ะ บอกโปรโมชั่นกันก่อนเลย ปกติกระปุกละ 175 บาท แต่วันนี้ 100 สายแรกค่ะ ซื้อ 3 แถมให้อีก 1 กระปุก
โอ้3แถม1เลยเหรอ
เป็นโปรโมชั่นที่บอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะ
ดี
ถ้าไม่รีบสั่งซื้อกันวันนี้
อืม
แล้วก็สุดพิเศษเลยวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ มีเป็น packaging น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย เป็นกระปุกเล็ก 89 บาท
อา
ใครชอบนะคะ ป๊อปคอร์นบอกเลยร้านนี้ต้องรีบสั่งกันเลยค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะบูชเขาจะพาเราไปแอ่วกาดที่จังหวัดลำปาง เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
แซบ from ลำปางกับบุชเลชัน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่กาดนั่งก้อม กาดเปิดใหม่ที่หนองกระทิงจังหวัดลำปางครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอทักทายคนดังของที่กาดนี้หน่อย นั่นก็คือพังมาลีแล้วก็พังสมศรีครับผม อยากจะบอกเลยว่าน้องเขาหน้าตาน่ารักมาก มาแวะให้อาหารน้องๆได้นะครับ สักพักนะครับผมอยากได้กาแฟสักแก้ว แล้วก็ผมเห็นรถบ้านนี้ครับ ชื่อร้านว่าโน้ตสโลบาร์บรรยากาศนี่คือเก๋กรุบมากครับ สามารถไปสั่งกาแฟแล้วก็นั่งดื่มแบบนี้ก็ได้ หรือจะขึ้นไปดื่มนั่งทำคอนเทนต์เก๋ๆบนรถบ้านของเขาก็ได้นะครับผม กาแฟก็รสชาติดีมากครับ การนั่งก้อมตรงตัวเลยครับ คุณผู้ชมทุกคนก็จะมานั่งกินอะไรกันอร่อยๆนะครับ ยามเช้าแบบนี้ถึงบ่ายเลย การนั่งก้อมนะครับเขาจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดเทศกาลสำคัญน่ะก็จะเปิดเพิ่มนะครับผมไปติดตามได้ในเพจของเขาครับผม และของกินที่นี่อร่อยและมีหลากหลายมากครับ ผมไปลองมาหลายอย่างและไม่ว่าจะเป็นขนมไข่เต่า ขนมครกนะครับโหอันนี้ก็อร่อยหอมมันนะครับ แล้วผมก็ได้ลองชิมข้าวเกรียบว่าวในลักษณะทรงกรวยทุกคนถุงละ 20 เองกรุบกรอบมาก ทานเพลินเลยครับ มาต่อที่ของคาวบ้างอ่ะต้องจัดก๋วยจั๊บสักหน่อยครับงานนี้ อาหารจานเดียวหรือก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่จานละ 40 บาททุกคน ราคาดีมากครับ พาเดอะกวนนะ เราก็มานั่งยกแก๊งนั่งก้อมกันนะครับ ปังมากบอกเลย อยู่ลำปางนาทีนี้ข้าวซอยต้องมานะครับ ผมสั่งเป็นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นไปเลยครับ เลือกไม่ถูกนะครับข้าวซอยชามโตๆแบบนี้กับบรรยากาศนั่งก้อมแบบนี้ ตอนนี้นะครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับผม และการนี้นะครับดนตรีเพราะมากเพราะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาลงทุนลงขันกัน ไปจ้างนักดนตรีมืออาชีพ มาร้องเพลงนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลย และนอกจากอาหารอร่อยที่มีเป็นร้อยกว่าซุ้มแล้วเนี่ย
เลย
ยังมีเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับให้ทุกคนไปอุดหนุนไปช็อปกันได้ แต่ละทรงแต่ละสไตล์เนี่ยสวยมากเลยครับผมการันตีผมเห็นด้วยตัวจริงมาแล้ว ก่อนกลับก็ต้องซื้อของติดไม้ติดมือไปฝาก baby สักหน่อย และก็ขอกาแฟอีกสักแก้วครับผม และนี่เลยครับคือกาดนางก้อมที่หนองกระทิงจังหวัดลำปาง อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เป็นกาดที่มาเที่ยวแล้วชื่นใจมีความสุขมาก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ลำปางน่าเที่ยวมากเจ้า เป็นไงช่วงนี้น่าจะหนาวหนาวไหม
ลำปางหนาวแล้ว
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ลำเขาเรียกว่าไม่เท่าลำพังหรอกครับ
เออ แต่เนี่ยลำไย
<chuckles> โอ๊ยทำไมถูกใจ
เล่นโดนอำซะแล้วอันนี้ฮะวันนี้ครับ
อะ
อ่ะ
คุณทะฤษวรรณนะคะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย
ใช่
นี่เลย
เดี๋ยวลองดู
เลยคร
ค่ะ ส่วันใคร
บ
หาก่อน
นะคะที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อมาลุ้นรับของรางวัลกับเราก็อย่าลืมสแกน QR Code เข้ามานะคะ เรายินดีค่ะ อยากแจกของรางวัลกันทุกวันเลย
ครับผม
ของรางวัลวันนี้ก็หม้ออบลมร้อนเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว
ป๊อปปี้อยากชิมป๊อปคอร์นไหมคะ
อยากชิมครับ
เอารสอะไรมา
รสอะไรก็ได้ครับคุณแพม
เออ
ตอนนี้ฮะหาอะไรเข้าปากครับใช่หิว
รสอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
รสอะไรก็ได้ไม่มี
ครับ
ต้องบอก
โอ้ยรสเนยฮะ
รสเนยไม่มีค่ะ
ไม่มีรสนมมา
รสชีสแล้วกัน
โอเค
<laughs> เลือก
ให้เลือกทำไม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณธฤษวรรณใช่ไหมคะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ปทุมค่ะ
ปทุม
ปทุมธานีส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าวันนี้เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะหม้ออบลมร้อนจากสมาร์ทโฮ
ยินดีด้วยค่
ม
ขอบคุณค่ะ
ะ
ยินดีด้วยนะคะเสียงดีใจเลย
เย้
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมาก
กินป๊อปคอร์นเยอะ เดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคะพี่ขา
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
พี่ฝน
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะ
ส่วนละครยังไงคุณแพม
นี่ไง
ส่วนละครค่ะค่ำนี้กลเกมรักนะคะพี่ฝนแบบว่าติดคอนิดนึง
กินเยอะจริง เพราะพี่
ติด
ป๊อปคอร์น
กินเยอะมาก
คอ จบรายการเราไปอย่าลืมตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บ
แซ่บพา
พาซ่า
พาซ่าส
ซาสวัสดี
สวัสดีคร
วัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ
พลาซ่า